กรดฟอสฟอริก
วันนี้เราจะมาทดสอบแอลกอฮอล์เจลว่ามีส่วนผสมของเมทานอลหรือเปล่านะฮะนะครับ นะฮะแอลกอฮอล์เจลที่เราซื้อมาว่ามีส่วนผสมของเมทานอลซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ประเภทที่อันตรายอยู่หรือเปล่า โดยวันนี้เราจะใช้ชุดทดสอบเบื้องต้นนะครับชุดทดสอบเมทานอลนะครับของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับซึ่งสามารถทดสอบเมทานอลที่อาจปนเปื้อนในแอลกอฮอล์เจลล้างมือได้นะครับในกล่องก็จะประกอบด้วยคู่มือนะครับคู่มือการใช้งาน นะครับ แล้วก็มีหลอดทดลองนะครับสำหรับใส่ตัวอย่างแล้วก็ทำปฏิกิริยานะ แล้วก็จะมี ก้านพลาสติกนะครับทำหน้าที่เป็นช้อนนะครับ สำหรับตักแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็จะมี น้ำยาทดสอบทั้งหมดหกขวดนะฮะ เอ็ม อี หนึ่ง เอ็ม อี สอง เอ็ม อี สาม เอ็ม อี สี่ เอ็ม อี ห้า แล้วก็ เอ็ม อี หก นะครับ วิธีการทดสอบก็อ่านตามคู่มือได้เลยนะครับ ในเบื้องต้นนะครับในตอนแรกก็ใช้ช้อนนะครับใช้ช้อนไป ไม้ปลายแบนนี้ฮะที่ทำหน้าที่เป็นช้อนนี่ฮะ ตักแอลกอฮอล์เจลประมาณเท่ากับหนึ่งเม็ดถั่วเขียวนะครับ ใส่ลงไปในหลอดทดลองซึ่งมีการระบุหมายเลขไว้นะฮะสมมุติวันนี้เราทำทั้งหมดสามตัวอย่างนะครับก็ระบุหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองแล้วก็หมายเลขสามไว้นะฮะ อันนี้หลังจากที่เราเขียนหลอดทดลองนะฮะเขียนเบอร์ที่หมายเลขตัวอย่างของแอลกอฮอล์แล้วแล้วก็เขียนเบอร์ที่หลอดเขียนเบอร์ที่หลอดทดลองนะครับ เบื้องต้นนะครับ ตักเจลนะฮะเท่ากับเม็ดถั่วเขียวนะฮะก็อย่างเช่นถ้าเป็นเจลยี่ห้อนี้นะฮะเราก็บีบลงมานะฮะที่ปลายช้อนนะฮะ ให้ได้เท่ากับเม็ดถั่วเขียวนะฮะ แล้วก็เราก็ใส่ ไปที่ก้นหลอดนะฮะพยายามอย่าให้เปื้อนตรงปากหลอดนะฮะ
นี่ใส่นี่ใส่นี่
หลังจากนั้นนะฮะหยดน้ำยาหลอดแรกจะเป็นเมทานอล เติมสารละลาย เอ็ม อี หนึ่ง จำนวนสี่หยด เขย่าให้เข้ากัน
อ่า เอ็ม อี สอง จำนวนหนึ่งหยด
เขย่าให้เข้ากัน ตั้งทิ้งไว้ หกสิบ วินาที จะสังเกตว่าหลอดเมทานอลกับหลอดที่สองเนี่ย ความม่วงมันจะเป็นม่วงแดงชัดเลย แต่ว่าพอหลอดที่เป็นเอทานอลมันจะออกคล้ำหน่อยๆ มันจะออกแบบไงหมุนๆหน่อยๆนะ
เป็นสีม่วงเข้ม
มัน มันจะไม่ใช่สีม่วงเข้ม เป็นม่วงแบบทึบๆ ม่วงแบบคล้ายๆมีตะกอน
ต่อไป เอ็ม อี สาม ทีละหยดจนสีม่วงหายไป
หยดที่สอง
สองน่าจะหาย
จนได้สารอะไรใสหรือขาวขุ่นนะฮะ
ต่อไป เอ็ม อี สี่ จำนวนสี่หยด เขย่าให้เข้ากัน
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม
ต่อไป เอ็ม อี ห้า จำนวนสี่หยด เขย่าให้เข้ากัน สีม่วง
ต่อไปสำคัญแล้ว เอ็ม อี หก
ตัวสุดท้ายจำนวนสี่หยด สังเกตสีที่เกิดขึ้นทันที สี่หยด